วันนี้พาเพื่อนๆมาที่ วัดกระซ้ายนะครับ วัดกระชายหรือวัดเจ้าชายนะครับ มีชื่อเรียก หลายชื่อเนาะอันนี้ ติด1ใน 8นะครับของเอเชียเนาะที่มีความเฮี้ยนที่สุดนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดินรอบๆแล้วกันนะ ครั้งหนึ่งนะครับ บริเวณนี้ เคยเป็น ที่เจริญกรรมฐานของพระเอกาทศรสนะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับว่างั้นเถอะ ของพระเอกาทศรส ครั้งก่อนที่เราไปวัดโคกพญานะครับ โคกพญา2ที่ตามพงศาวดารเนาะ จะมี พระศรีศิลป์นะครับ ที่รอดจากการประหารชีวิต จากวัดโคกพญานะครับ ถูกประหารชีวิตที่นี่เนาะถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์นะครับ แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนนะเพื่อนๆแต่โดยปกติแล้ว ก็จะอยู่ด้านหลัง วัดนี้เอาจริงๆ ถ้าคนปกติเนาะ ก็มาได้ตามปกตินะเพื่อนๆ แต่ว่า ถ้าเป็นคนที่อกหักนะครับคิดว่าตัวเอง เขาเรียกว่าอะไรต่ำต้อยหรือ เศร้าอ่ะ ผมไม่แนะนำนะ เราเดิน ประมาณรอบหนึ่งนะฮะเพื่อนๆ ก็จะมี พี่ๆที่ขายดอกไม้นะประมาณ 3-4 คน ด้านใน เจดีย์องค์นี้นะครับเชื่อว่ามี เขาเรียกว่าอัฐิของพระเอกาทศรสนะครับผม ที่อยู่ด้านในเนาะ เดิมทีที่นี่เป็น สถานปฏิบัติธรรมนะครับของพระเอกาทศรสนะครับ เพื่อนๆก็เดินมาขอพรได้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปด้านหน้านะฮะ อีกรอบหนึ่ง เผื่อเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่กล้ามานะ ผมก็มาเป็นตัวแทนมาให้ละ ประวัตินะครับกำแพงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มีความหนาประมาณ 3 เมตรนะครับ เป็นกำแพง ตรงนี้นะครับ สันนิษฐานว่ากำแพงเนี้ย คงเป็นกำแพงเมื่อครั้งที่ใช้วัด กระชายนี้เป็นทัพทำศึกสงครามนะครับ โดยมีการรื้อกำแพงวัดเดิมนะครับ หรือสิ่งก่อสร้างต่างๆเนาะ นำมาทำเป็นกำแพงเหมือนในปัจจุบันนี้นะครับ งั้นแสดงว่าถ้าเขาบอกว่าเป็นกำแพงนะครับที่ทำมาทีหลัง ดังนั้นไม่แปลก นะครับ ที่ หลังเจดีย์นี้ จะเป็นลานประหาร นะเราตัดเรื่องกำแพงไปได้เลย เพราะกำแพงอาจจะสร้างมาทีหลัง นะเดี๋ยวผม พาเดินไปครับ รอบกำแพงนี้นะครับ เดินชิวๆครับเพื่อนๆ กับบรรยากาศที่ ก็ชิลนะ <laughs> เจอนกอีก นักท่องเที่ยวที่นี่ค่อนข้างน้อยนะเพื่อนๆอันนี้ก็มีแค่3คนเนาะที่เห็นนะครับ อันนี้บริเวณด้านหลัง
ครับบริเวณที่เพื่อนๆเห็นนี้นะครับก็เป็น ทุ่งนาเนาะล้อมรอบวัดกระซ้ายหมดเลย เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างเงียบสงบแล้วก็ทุกที่ที่เราเดินนะครับก็จะมีเสียงนก เสียงลมเสียงธรรมชาติ ถ้าถามผมนะฮะว่าจะเดินมากลางคืนหรือเปล่าอันนี้เราก็ ไม่กล้าเหมือนกันนะครับเพื่อนๆอันนี้เรามา ตอนกลางวัน ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าเจดีย์เนี่ยเวลาที่เรามองอาจจะค่อนข้างทรุดนิดนึงนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นผลจากการขุดเจาะเนาะหาสมบัติต่างๆนะครับ โจรนะครับมาขุดเจาะแล้วก็ทำให้รากฐานของเจดีย์เนี่ย เขาเรียกว่าทรุดลงนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นภาพด้านในเนาะเพื่อนๆที่ผม หามานะครับ ก็คืออันเนี้ยเป็นภาพด้านในของเจดีย์ด้านในก็จะมี บรรจุนะครับ พระพุทธรูปต่างๆเนาะอยู่ด้านใน ในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆที่เขาบอกว่ามีอาถรรพ์มีความเฮี้ยนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็คือมาขุดเจาะหาสมบัติก็อาจจะเจออาถรรพ์ก็ตายไม่ดี แล้วก็อาจจะต้องกลับมาที่นี่แล้วผูกคอตายนะครับ หรือคนที่มาลองของนะครับ มาเอาของที่เป็นมนต์ดำหรือว่า มาทำไม่ดีนะครับกับสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็น นักท่องเที่ยวนะครับ มาแสวงบุญหรือมากราบไหว้มาศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ ก็สามารถมาได้นะครับ เพราะเราไม่ได้มาเอาสมบัติหรือ มาอะไรแบบนี้นะครับ EP นี้นะครับก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับ EP หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยลงคลิปอยุธยานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ